ท่านผู้ชมคะถึงนาทีนี้นะคะคงไม่มีความรู้สึกใดมากเกินไปกว่าที่จะแสดงความเสียใจไปถึงชาวญี่ปุ่นทุกคนค่ะที่ต้องอยู่ในสภาวะที่เจ็บปวดอย่างเหลือเกินนะคะกับเหตุธรณีพิบัติภัยและคลื่นยักษ์สึนามิทั้งที่ประเทศญี่ปุ่นเองนั้นก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความพร้อมอย่างสูงสุดในการป้องกันเหตุแผ่นดินไหวและภายใต้สภาวะการเดียวกันกับเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในขนาด 6.3 ริกเตอร์ที่เมืองไครสต์เชิร์ชประเทศนิวซีแลนด์ที่ทำให้สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่นั้นต้องพังถล่มลงมาอย่างราบเรียบก็มีข้อเท็จจริงอยู่เหมือนกันนะคะว่าประเทศไทยก็เคยเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในระดับดังกล่าวมาแล้วเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าโชคดีนะคะที่ศูนย์กลางการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนซึ่งเป็นต้นเหตุแผ่นดินไหวในคราวนั้นนะคะไม่ได้อยู่ในจุดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชุมชนไม่อย่างนั้นแล้วเหตุแผ่นดินไหวก็คงไม่ทำให้หลายคนนั้นรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวค่ะ ทั้งนี้จากข้อมูลด้านวิชาการของรองศาสตราจารย์ดร.เป็นหนึ่งวานิชชัยหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมโครงสร้างสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียระบุไว้ว่าแม้ประเทศไทยจะไม่ได้ตั้งอยู่ใกล้แนวมุดตัวของรอยต่อเปลือกโลกซึ่งถือเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 9 ริกเตอร์เหมือนกับญี่ปุ่น แต่การที่ไทยมีรอยร้าวหรือว่ารอยเลื่อนขนาดเล็กเกิดขึ้นทั่วไปตามสภาพของชิ้นเปลือกโลกก็ส่งผลให้ไทยนั้นมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวตั้งแต่ขนาด 1 ไปจนถึง 7 ริกเตอร์ซึ่งถือว่ามีระดับอันตรายที่จะประมาทไม่ได้อย่างเด็ดขาดแม้ว่าหลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว
ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันก็มีตั้งแต่1 2 3 4 5 6ไปถึงอาจจะถึง7นะฮะ ทีนี้ไอ้ที่มีในเมืองไทยที่เกิดในประเทศไทยเองเนี่ยมันอันตรายแค่ไหน นะ ก็ต้องดูตัวอย่าง แผ่นดินไหวขนาด5ริกเตอร์ ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด5ริกเตอร์ ที่ยูนาน ประเทศจีน ตอนนั้นก็ไปทำให้เมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง เสียหายคนตายไป 20-30 คน ที่เสียหายไม่มากเพราะว่าเมืองมันเล็ก นะฮะ เพราะฉะนั้น 5.4 ริกเตอร์ที่เกิดที่ยูนานเนี่ย ก็ทำลายเมืองได้เหมือนกัน ทำลายอาคารบ้านเรือนได้เหมือนกัน ในเมืองไทยเนี่ยมี 5.6 ริกเตอร์ที่จังหวัดตาก มี 5.9 ริกเตอร์ที่จังหวัดกาญ และมี 5 กว่าๆเนี่ยอยู่ในภาคเหนือเต็มไปหมดนะฮะหลายครั้ง ในเมืองไทยมี 5 ริกเตอร์เกิดทุกๆ 5 ปีและ5 ปีถึง 10 ปีจะมาสักครั้งหนึ่ง
ในขณะที่จากการตรวจสอบกับข้อมูลสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2549 ประเทศไทยเคยเกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.1 ริกเตอร์ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งผลกระทบของแผ่นดินไหวในคราวนั้นได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่ออาคารสูงทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายเป็นวงกว้างพร้อมกับเกิด after shock ย่อยๆตามมาอีกถึง 69 ครั้ง และกับฐานข้อมูลชุดเดียวกันเมื่อย้อนหลังไป 5 ปีคือนับตั้งแต่ปี 2548 ก็พบว่าเฉพาะพื้นที่ของประเทศไทยมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วมากถึง 22 ครั้งในเขตพื้นที่ภาคเหนือและภาคใต้จาก 13 กลุ่มรอยเลื่อนพาดผ่านพื้นที่ 22 จังหวัดประกอบไปด้วยภาคเหนือ 11 จังหวัดภาคใต้ 6 จังหวัดภาคตะวันตก 3 จังหวัดและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2 จังหวัด ซึ่งแม้ว่าจนถึงขณะนี้ผลกระทบของแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทยจะยังไม่ชัดเจนหรือสร้างความรู้สึกร่วมให้กับคนไทยเท่าใดนัก แต่บ่อยครั้งที่การเกิดขึ้นของแผ่นดินไหวขั้นรุนแรงจากหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนก็ทำให้ผู้คนที่อยู่บนตึกสูงย่านสาทรสีลมพหลโยธินรวมไปถึงเชียงใหม่เชียงรายและอีกหลายจังหวัดในภาคอีสานภาคใต้ต้องวิ่งหนีตายกันอุตลุดมาแล้วนักต่อนัก ท่านผู้ชมคะถึงตรงนี้นะคะก็คงบอกได้แล้วค่ะว่าสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นคงไม่ใช่เรื่องที่จะมองข้ามไปได้อีกแล้วค่ะและจากข้อมูลทางวิชาการนะคะที่จะได้ยินจากทางรองศาสตราจารย์ดร.เป็นหนึ่งต่อจากนี้ไปก็คงจะทำให้เราทุกคนนั้นต้องเตรียมตัวตั้งมั่นในความพร้อมกับการเผชิญปรากฏการณ์ภัยทางธรรมชาติที่มนุษย์เรานั้นไม่อาจที่จะรู้ล่วงหน้ากันได้และก็ต้องขอย้ำกันนะคะว่ากรณีที่เกิดขึ้นนะคะกับเมืองไครสต์เชิร์ชก็ทำให้เห็นแล้วนะคะว่าแผ่นดินไหวขนาดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยนั้นมีอานุภาพรุนแรงเพียงใดค่ะ
ขนาด 6 ริกเตอร์
ค่ะ
6 ริกเตอร์เนี่ยก็ต้องดูตัวอย่างที่ไครสต์เชิร์ชที่นิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นเมืองที่ออกแบบที่อาคารออกแบบต้านทานแผ่นดินไหวระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่เจอ 6.3 เข้าไปแบบจังๆก็อาคารถล่มได้เหมือนกัน
อืม
นะฮะอาคารถล่มอาคารเสียหายเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
คนตายหลายร้อย นะฮะ ในเมืองไทยเคยเกิดใหญ่กว่านั้นมาแล้ว 6.5 ริกเตอร์ที่จังหวัดน่านเมื่อ 70 ปีก่อน
อืม
เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเกิดแผ่นดินไหวในประเทศลาว ขนาด 6.3 ริกเตอร์ ห่างจากเชียงรายแค่ 50 กิโล
สะเทือนถึงเชียงรายไหมคะอาจารย์
สะเทือนถึงเชียงรายแต่ที่เรากลัวคือไม่ใช่เกิดในลาวแล้วสะเทือนถึงเชียงราย
กลัวเกิดในเรา
ที่เรากลัวคือเกิดในเชียงราย
<laughs> คือกลัวค่ะ
นะฮะ แล้วมันก็เกิดได้เพราะว่าในแง่ทางธรณีวิทยาเนี่ย มันเป็นพื้นที่ลักษณะเหมือนกันเลย
อืม
นะไม่มีความแตกต่าง
ค่ะ
แต่ครั้งนี้โชคดีที่มันไปเกิดในลาวในตำแหน่งที่ไม่ค่อยมีไม่มีเมืองไม่มีอะไรมีแต่ถนน
อืมอืม
นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันย้ายตำแหน่งมาเกิดในเชียงรายหรือใกล้เมืองเชียงราย มันก็เหมือนกับแผ่นดินไหวไครสต์เชิร์ช
อืม
ขนาดเท่ากันเลย
ไม่เท่านั้นจากสถิติข้อมูลยังพบว่าแผ่นดินไหวขนาด 5-6 ริกเตอร์มีโอกาสเกิดขึ้นทุกๆรอบ 50 ปีและแม้จะมีรัศมีการทำลายสั้นหรือมีขีดวงจำกัดในการสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อพื้นที่จึงทำให้โอกาสที่ศูนย์กลางแผ่นดินไหวจะเกิดตรงเป้าหมายที่เป็นไปได้น้อยกว่าเขตเมืองหรือเขตชุมชน แต่ตามหลักวิชาการด้านธรณีวิทยาก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่ารอยเลื่อนที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.3 ริกเตอร์ล่าสุดซึ่งเกิดขึ้นกับบริเวณแนวเขาของประเทศลาวเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจะไม่เคลื่อนตัวเองมายังจุดที่เป็นชุมชนหรือเขตพื้นที่ตัวเมือง เพราะเหตุแผ่นดินไหวในปัจจุบันเริ่มมีลักษณะกระจัดกระจายจากแนวรอยเลื่อนของเปลือกโลกที่ข้อมูลทางวิชาการรับรู้รับทราบและความรุนแรงของแผ่นดินไหวตามแนวรอยเลื่อนก็อาจมีความรุนแรงมากขึ้นถึงระดับ 6.8 ถึง 7.5 ริกเตอร์อย่างกรณีของเฮติที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 200,000 คน เพียงแต่การเกิดขึ้นของแผ่นดินไหวจากรอยเลื่อนแต่ละครั้งที่รุนแรงในระดับดังกล่าวต้องใช้เวลานานเป็นร้อยๆปีหรือว่าบางรอยเลื่อนต้องใช้เวลาเป็นพันปี
ที่ภาคเหนือ แล้วก็ฝั่งตะวันตก
ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่มีแผ่นดินไหวขนาดกลางเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็มีรอยเลื่อนอยู่
ค่ะ
อันนี้การตั้งรับเนี่ยจะต้องทำให้อาคารทุกๆประเภททนแผ่นดินไหวได้
อาคารที่จะสร้างให้ทนแผ่นดินไหวนี่ต้องตั้งแต่กี่ชั้นขึ้นไปคะอาจารย์ถึงจะต้องวางโครงสร้างพวกนี้ขึ้น
โดยหลักการแล้วควรจะทุกชั้น อาคารทุกหลัง
คือต่อให้เป็นบ้านเดี่ยวหลังเดียว
ต่อให้เป็นบ้านเดี่ยว
ก็ต้องแบบ
ก็ต้องทนได้ใช่
พร้อมสำหรับการ โยกได้อย่างนี้อืม
ใช่แต่เราอาจจะไม่ต้องออกแบบเข้มงวด
เหมือนญี่ปุ่น
เหมือนญี่ปุ่นเหมือนสหรัฐฝั่งแคลิฟอร์เนียอะไรพวกนั้น
ค่ะค่ะ
ด้วยเหตุผลเดียวคือแผ่นดินไหวของเรามาไม่ถี่นัก
แต่จากการตรวจสอบกับกรมโยธาธิการพบว่ามีการบังคับใช้กฎหมายให้อาคารสูงทั่วประเทศต้องออกแบบต้านทานแรงแผ่นดินไหวมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
2550 แต่ก็ใช้สำหรับอาคารที่มีความสูง 15 ชั้นขึ้นไปเท่านั้น ส่วนร่างกฎกระทรวงมหาดไทยที่กำลังมีการแก้ไขให้อาคารเก่าสามารถยื่นขออนุญาตแก้ไขดัดแปลงเสริมความมั่นคงแข็งแรงในอาคารเพื่อป้องกันแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวได้เป็นการเพิ่มเติมก็เป็นแค่เพียงการเปิดทางให้เจ้าของอาคารสามารถดัดแปลงตัวอาคารเพื่อรองรับเหตุแผ่นดินไหวโดยไม่เป็นการบังคับต่อเจ้าของอาคารแต่อย่างใด ท่านผู้ชมคะและจากข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดนี้นะคะทางสำนักข่าวทีนิวส์เองไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เรื่องแผ่นดินไหวนั้นกลายเป็นเรื่องที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนคนไทยค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันภัยทางธรรมชาติที่มันทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและก็ขยายอานุภาพการทำลายไปทั่วโลกอย่างไร้สาเหตุและไร้ทิศไร้ทางโดยที่เราไม่สามารถที่จะทราบได้ถึงวันเวลาและก็สถานที่อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นสมควรอย่างยิ่งละค่ะที่มวลมนุษยชาตินั้นหมายถึงรวมถึงคนไทยด้วยนะคะจะต้องตระหนักในมหันตภัยที่เกิดขึ้นด้วยการเตรียมพร้อมอย่างมีสติและก็เลิกรุกรานท้าทายกฎเกณฑ์ทางด้านธรรมชาติด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นอันตรายต่อธรรมชาติเสียที